เปิดป้ายนะคะที่ธรรมศาสตร์ศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์รังสิตมาให้ชมนะคะ มีเปิด หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็คืออยู่ในผืนผืนป้ายเดียวกันนะคะ แต่แบ่งเป็น สาม ช่วง เราจะเอาผ้ามาปิด สาม ช่วงด้วยกัน แล้วก็เปิดด้านล่างก่อนค่ะ ด้านล่างคือบนลงล่างนี่สองเมตร ซ้ายไปขวาคือ เจ็ด เมตร แล้วก็พอเปิดด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นช่วงวิธีเป็นช่วงซ้อมนะคะ เป็นช่วงซ้อมแล้วก็ ตอนจริงไว้เดี๋ยวหาเอาวิดีโอมาให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เมื่อเปิดป้ายข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยถือว่าเปิดสองจังหวะ แล้วก็ป้ายตรงกลางก็จะเปิดนะคะ ตรงกลางเนี่ยบนลงล่างอยู่ที่สามเมตรยี่สิบค่ะ แล้วก็ซ้ายไปขวาเจ็ดเมตรเช่นกัน ส่วนผืนบนนะคะปิดไว้เฉยๆนะคะ เป็นการประดับค่ะ แล้วก็มีการเล่นแสงแสงไฟนะคะ แล้วก็เสียงนะคะ ตอนพิธีเปิดก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมถ้าว่ามีงานเปิดป้ายนะคะ นึกถึงปลาได้ค่ะ ไว้ติดตามชมกัน แล้วก็ฝากติดตาม บ๊ายบาย